สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ช่องหนึ่งสามอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ เราจะมาสอนทำเออไม่ใช่ทำสิ สอนเพิ่มเพื่อนเข้าไปใน LINE นะทุกคน โอเค กดเข้าไปใน LINE เลยนะทุกคน เออไม่ใช่นั่นดิ เออออกก่อน โอเค ถ้าเกิดใครที่เข้ามาแล้วแล้วเป็นหน้าอย่างเงี้ยให้กดไปตรงนี้นะคะทุกคน พี่วงไว้ให้แล้วนะ แล้วก็กดไปตรงเครื่องหมายบวกเพื่อนให้นะทุกคน กดเข้าไปเลย ไม่ใช่อันนี้ กดกดตรงนี้ เออ ตรงนี้แหละ ตรงเพื่อน แล้วก็ให้กดตรงเครื่องหมายลูกศรใหญ่ๆนะทุกคน ถ้าเกิดจะเพิ่มเพื่อนนะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวพี่จะใส่เบอร์พี่นะ ถ้าเกิดใครอยากจะ add มาเป็นเพื่อนพี่ แต่ก็อย่า add มาเยอะแล้วกันนะ โอเค นี่จะเจอของพี่เลยนะทุกคน ก็โทรไม่ใช่โทรสิ ถ้าเกิดใครอย่างเงี้ยมันจะมีให้กดเบอร์โทรก็กดได้เลยนะทุกคน นี่นะทุกคน อ่า พี่ขอไม่บอกเบอร์แล้วกันนะ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แค่จะมาสอนเฉยๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย